ต้นสะเดา สวนส้มโอคุณผู้ชม สวนส้มโอก็กว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตาแต่ว่าไม่มีลูก อะไรของเขานักหนาปุยมุ้ย นอนกระเบื้องเต็มเปลือกต้นสะเดาเลย ปกติเห็นได้อยู่แต่ตามตู้เก่าๆตามบ้านคน เดี๋ยวไล่ขึ้นไป มือจะสั่นๆหน่อยก็พอดูได้ ค่อนข้างเยอะนะ แล้วอยู่อะไรแบบนี้ เห็นไหมเนี่ย มุมนี้ ทำกับนอนเบาๆ คุณผู้ชม <laughs> นี่แค่เกล็ดเดียวนะเนี่ยคุณผู้ชม ขนาดนี้ วางเบาๆ <coughs> ช่วงนี้เสียงของจอยจ้อยพุงกลมๆก็จะเหียบๆหน่อย <coughs> ไม่ค่อยจะดี ไปหาหมอก็ เล่าอาการของโควิดให้คุณหมอฟัง ลุ้นละว่าจะเป็นโควิด คุณหมอก็ให้จอยจ้อยอ้าปากเลยอะเอาไฟฉายส่องลงไปในคอ <laughs> อุ้ย คอจอยจ้อยมีแต่ตุ่มเลยตุ่มเต็มคอเลยเขาว่า เอา ตุ่มแบบไหนครับคุณหมอเหมือนตุ่มยุงเนี่ย เอ้ย คออะไรเป็นตุ่มยุง ไม่รู้ ยุงกัดหรือเปล่าครับคุณหมอ อาจเป็นได้ ถ้าจอยจ้อยนอนหลับเวลา ที่ไม่กางมุ้งอ่ะแล้วนอนอ้าปาก ยุงอาจจะไต่ลงไปกัดก็ได้ คุณหมอก็ ให้ฉีดยา ฉีดจนกลัวเข็มแล้ว ขอโอกาสคุณหมอ ทานยาก่อนเที่ยวนี้ ไม่หายแล้วค่อยฉีด มีการบอกหมองั้น หมอจัดยามาให้ทานหมดแล้วล่ะ ดีขึ้นน้อยหนึ่ง ยังไม่ไปให้หมอฉีด พาคุณผู้ชมมาดูแมงกระเบื้องก่อน ทำไมเขาเยอะขนาดนี้ โอ้ย เต็มไปหมดเลยนะ ซูมดูสิ ซูมได้ไหม ได้ พอได้นะคุณผู้ชมเนาะ เห็นชัดไหมเท่านั้นแหละ มันมีที่ไหนคอเป็นตุ่มยุงคุณผู้ชม <coughs> สรุปแล้วไม่ได้เป็นโควิด แต่ว่าเป็นคอตุ่มยุง เอาเข้าไปว่าคอจ้อยๆ เวลาพากย์คลิป ช่วงนี้ก็เลยจะแหบๆหน่อย ซูมออกอีก ลองดูอันนี้สิ ขอโอกาสนะ หนอนกระเบื้องนะ อย่าว่ารบกวนเลยนะ เอาแค่พอประมาณ อุ้ย อุ้ย คุณผู้ชม เขามาอยู่อะไรต้นไม้นี่ วางลง นั่นๆ เบาๆ เบาๆ ครับ เบาๆ เบาๆ ขอโทษ นี่ไม่รื้อละ เนี่ย ถ้าแกะออกทั้งต้นนี่จะขนาดไหนนะคุณผู้ชม ทั้งนั้นเลยอ่ะ นู่นยิ่งปีนขึ้นไปข้างบนนั้นยิ่งเยอะ อยู่ในเปลือก อยู่ใต้เปลือก ตรงนี้เลยฮะ เหงื่อเข้าตา อุ้ย เปิดแฟลช เปิดแฟลช อ้าว เปิดแล้วเห็นไหม นู่น นู่น ผมแมงกระเบื้อง <laughs> ออกนี่ไหน อืด โอ้ ผู้ชม ดูนี่ อื้อหือ อยู่รอดปลอดภัยนะ ไอ้นี่ไม่อยากไปรบกวนฮะ แก้วมันคง มืดฟ้ามัวดินเลยนะเนี่ย โอเค เล็กๆ น้อยๆ จากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ โชคดีมีเงินใช้ เฮงๆ รวยสุดรวย สุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆ ท่าน ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์ ฝากไลค์ ฝากแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ ผู้อยู่กับแมงกระเบื้อง